สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูพิมพ์ค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ เจอกันเป็นคลิปที่ สิบสอง แล้วนะคะ สิบสอง แล้ว วันนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะในหนังสือเรียนหน้าที่ สิบสอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่นะคะ คุณครูจะใช้วิธีแรกนะคะ เรามาดูเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ เรามาดูข้อที่สามเลยค่ะ เศษ ยี่สิบสี่ ส่วน สิบ ค่ะ กับจำนวนเต็มสอง เศษสองส่วนสามนะคะ ยี่สิบสี่ ตรงนี้เราก็ต้องแปลงเป็นจำนวนคละโดยการหารค่ะ เราจะแปลงเป็นจำนวนคละนะคะ ก็คือการตั้งหารนะคะ เอา ยี่สิบสี่ เป็นตัวตั้งค่ะ ใช้แม่สิบเป็นตัวหาร สิบอะไรถึงจะได้ ยี่สิบสี่ คะ สิบคูณสองเป็น ยี่สิบ ค่ะ ลบกันออกมา โอเค ก็จะเป็นจำนวนเต็มสอง เศษสี่ ส่วนสิบนะคะ เรามาดูต่อเลยค่ะ เศษ ยี่สิบสี่ ส่วนสิบนะคะ จะได้จำนวนเต็มสอง เศษสี่ ส่วนสิบ ก็คือที่เราแปลงออกมาแล้วค่ะ ก็คือ หารกันออกมา ก็คือเอา ยี่สิบสี่ ตั้งและเอา สิบ หารค่ะ เราก็จะเปรียบเทียบกันค่ะ ก็คือ จำนวนเต็มสอง เศษสี่ ส่วนสิบ กับจำนวนเต็มสอง เศษสอง ส่วนสามนะคะ พบว่าจำนวนเต็มของเราเป็นเลขสองเหมือนกัน เราถึงจะเปรียบเทียบเศษสี่ส่วนสิบ กับเศษสองส่วนสามนะคะ เราก็ต้องดูที่แม่สิบแล้วก็แม่สามค่ะ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ส่วนข้อนี้จะต้องเป็น สามสิบ ค่ะ เศษสี่ส่วนสิบค่ะ เท่ากับใช้วิธีการคูณเข้าค่ะ โดยดูที่ตัวส่วน ตัวส่วนของเราคือแม่สิบ สิบอะไรถึงจะได้ สามสิบคะ สิบคูณสามเป็น สามสิบ ค่ะ ก็เขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนเลยค่ะ จับคูณกันออกมา ตัวเศษคูณตัวเศษนะคะ ตัวส่วนคูณตัวส่วน สี่คูณสามเป็น สิบสอง ค่ะ สิบคูณสามเป็น สามสิบ ค่ะ และค่ะ เศษสองส่วนสามเท่ากับค่ะ ใช้วิธีการคูณเข้านะคะ ดูที่ตัวส่วนหรือแม่สามนะคะ สามอะไรถึงจะได้ สามสิบ คะ สามคูณสิบ ค่ะ ก็เขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ จับคูณกันออกมาเลยค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ สองคูณสิบเป็น ยี่สิบ ค่ะ สามคูณสิบเป็น สามสิบ ค่ะ ซึ่งให้เรานำผลคูณของแต่ละจำนวนนะคะ ลงมาเขียนเลย เศษ สิบสอง ส่วน สามสิบ ค่ะ และเศษ ยี่สิบ ส่วน สามสิบ ถ้าส่วนเราเท่ากันแล้ว เราก็ต้องดูที่ตัวเศษค่ะ สิบสอง และ ยี่สิบ เราก็ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ แสดงว่าเศษสี่ส่วนสิบ น้อยกว่าเศษสองส่วนสามค่ะ ดังนั้นค่ะ เศษ ยี่สิบสี่ ส่วนสิบ น้อยกว่าจำนวนเต็มสอง เศษสองส่วนสามค่ะ ตอบ เศษ ยี่สิบสี่ ส่วนสิบ น้อยกว่าจำนวนเต็มสอง เศษสองส่วนสามนะคะ เราไปดูข้อที่สี่กันเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ จำนวนเต็มหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบแปดกับเศษยี่สิบห้าส่วนสิบสี่ค่ะเราก็ต้องแปลง เศษยี่สิบห้าส่วนสิบสี่เป็นจำนวนคละก่อนนะคะ โดยวิธีการหารค่ะ ยี่สิบห้าตั้งค่ะ หารสิบสี่ สิบสี่อะไรถึงจะได้ยี่สิบห้าคะดูแม่สิบสี่เลยค่ะ สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ หนึ่งเป็นสิบสี่นะคะ ลบกันออกมาค่ะ ก็จะเป็นจำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่นะคะวิธีทำค่ะ เศษยี่สิบห้าส่วนสิบสี่นะคะเท่ากับ อย่างที่เราหารเมื่อกี้ค่ะก็คือจำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่นะคะเราก็จะมาเปรียบเทียบกันค่ะพบว่า จำนวนเต็มของเราเหมือนกันเราก็ต้องเปรียบเทียบที่ ตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะคะจึงเปรียบเทียบ เศษเก้าส่วนสิบแปดค่ะแต่ว่าเศษเก้าส่วนสิบแปดเราสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะหนูลองดูที่แม่สามค่ะ มีอะไรหารทั้งเก้าแล้วก็สิบแปดได้ลงตัวคะ ใช้วิธีการตัดค่ะตัดโดยแม่สามนะคะสามอะไรถึงจะได้เก้าคะสามคูณสามเป็นเก้าหนูก็เขียนสามลงไป สามอะไรถึงจะได้สิบแปดคะ สาม หก สิบแปดก็เป็นหกค่ะ ก็จะได้ตัวเปรียบเทียบใหม่ก็คือเศษสามส่วนหกกับ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ค่ะเศษสามส่วนหกกันค่ะ ใช้วิธีการคูณเข้านะคะข้อนี้จะต้องทำส่วนให้เป็นสี่สิบสองนะคะ ดูที่แม่หกค่ะหกอะไรถึงจะได้สี่สิบสองคะ หกคูณเจ็ดค่ะก็ต้องคูณเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะคะคูณกันออกมาเลยค่ะตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดค่ะหกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสองค่ะและ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ค่ะใช้วิธีการคูณเข้าเหมือนเดิมเราก็ต้องดูที่แม่สิบสี่ สิบสี่อะไรถึงจะได้สี่สิบสอง สิบสี่คูณสามก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะคะ สิบเอ็ดคูณสามเป็นสามสิบสามค่ะสิบสี่คูณสามเป็นสี่สิบสองค่ะ ซึ่งให้เรานำผลคูณลงมาเปรียบเทียบเลยค่ะถ้าตัวส่วนเหมือนกันแล้วเราก็ต้องดูที่ตัวเศษนะคะตัวเศษเราก็ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ แสดงว่าเศษสามส่วนหกน้อยกว่าเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่นะคะ ดังนั้นค่ะจำนวนเต็มหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบแปดน้อยกว่าเศษยี่สิบห้าส่วนสิบสี่ค่ะตอบค่ะ จำนวนเต็มหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบแปดน้อยกว่าเศษยี่สิบห้าส่วนสิบสี่ค่ะวันนี้มีการบ้านด้วยนะคะ การบ้านให้เราเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะคะ ถ้าจำนวนเต็มอันไหนที่มากกว่ากัน หนูก็เปรียบเทียบจำนวนเต็มเลยนะคะ ถ้าจำนวนเต็มไม่ไม่เท่ากัน เราก็ต้องทำวิธีเปรียบเทียบ เป็นจำนวนค้าหรือเศษเกิน เราก็ต้องค่อยๆ เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนค้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยการบ้านค่ะ